2 3สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องต้นไม้ฝังดินกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กคนหนึ่ง ชื่อว่า เคมารอน เธอเป็นเด็กผู้หญิง มัดผมแกะข้างหลัง สองข้างและมีหน้ามาสองข้าง เธอใส่กระเป๋าเหมือนเป็นลายลูกเสือ และใส่หมวกลายลูกเสือเธอใส่ ชุดที่หน้าอกเธอเป็น ชุด เป็นเสื้ออะไร เป็นเสื้อลายอยู่ในคน และกระโปรงก็เป็นลายลูกเสือพร้อม มีเชือกต่อยเต็ม สามเซนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะทุกคน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ๋อใช่ใช่ใช่ ทำไมทุกคนเสียงเล็กจังเลยคะก็เสียงมันเล็กไงคะ ทำไมทุกคนเสียงเล็กจังพ่อ ฮะ ก็เสียงมันเล็กแบบนี้นะคะ เราจะมาบวกสัตว์กัน สัตว์ที่อยู่ในป่านะคะทุกคน ใช่ไหม ช้างสองตัว เสือ ช้างสองตัว เสือ หนึ่งตัวถ้าเอารวมกันจะเป็นเลขอะไรฮะพ่อ ฮะ เลขอะไรอะ เลขอะไรคะทุกคน เลข3ค่ะโอ้เก่งมากรู้จักเลขด้วย ใช่ไหมพ่อ น้องคนเล็กเก่งมากจ้ะ เลข3นะคะ เราลองมานับกันพร้อมๆกัน ด้วยการบวก และยังไม่ได้เอามารวมกันนะคะ1 1ชูนิ้วชูนิ้วตาม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10นะคะรวมมากันเป็น10ใช่ไหมคะ 11มันเอาได้11เอารวมกันได้11ค่ะ วันนี้ทุกคนก็รู้นะคะว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นได้เจอคน ผิวขาวใส่ชุดกิโมโน ใส่หมวกสีดำใส่ชุดกระโปรงสวยงามเต้นรำ ยืนร้องไห้พร้อมเอามือปิดหน้า ร้องไห้ด้วยผิวปกติ เธอเป็นมนุษย์กระโปรงยาวจนถึงเท้าเลยมองไม่เห็น รองเท้าเธอเป็นลายดอกไม้และสีเหมือนกิโมโน เธอใส่ชุดกิโมโนสีชมพู และเป็นลายคริสต์มาสนั่นก็คือเป็นลายซานตาคลอสเป็นลายต้นไม้ซานตาคลอส วันคริสต์มาส แล้วก็มีชื่อว่าคริสต์มาสที่กระโปรงแดงที่กระโปรงของชุดญี่ปุ่น ชุดเหมือนกันมากค่ะ เธอก็เลยยืดเธอหันหน้ากลับมาและเห็นว่าเธอ เหมือนมนุษย์ และใส่ชุดธรรมดาอีกครั้งเพราะคนเธอจะรู้ว่าทำไมเธอใส่ชุดกิโมโนในเมืองมนุษย์ เธอเลยส่งบัตรให้2 อันเป็นบัตรลอตเตอรี่ เธอเปิดหน้าขึ้นก็ตกใจ ช็อกเธอช็อกมากๆเห็นหน้าผู้หญิงที่แปะไว้ตรงกระดาษ ที่ปิดไว้ตรงบัตร เธอก็เขียนเด็กเธอเขียนเด็กผู้หญิงที่ตกลงไปในหลุม แล้วเธอก็ได้ถ่ายรูปไว้ เขาอีเซ็กชั่นคนไลค์เต็มเลยใช่ไหมพ่อ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมว่าสิพูดมีเสียงใช่ไหม ละ แล้วเธอก็หยิบมีดขึ้นมาในมือ แล้วส่งมีดลงที่ผืน แล้วเธอ ซุบขาวงแล้วก็ไหว้ เธอด้วยความกรีดร้องเธอเลยอ้าปากและตะโกนดังแรง จนเธอเลยเปลี่ยนสีเป็นผมให้เป็นผมเด็ก แล้วทำตัวเด็กเล็กลงใช่ไหมพ่อใช่ไหม เราทำเหมือนร้องไห้ แล้วเลยไล่ตัวจริงออกไปแล้วไปปอบตัวปลอม เธอเลยกลายเป็นผู้หญิงคนสูงอีกครั้ง และเดินออกไปพร้อมต่างคนหยุด เธอเอามือจับเอวและยิ้มให้ ไม่มีตามีจมูก เธอกดรีโมทจนพวกคนมีชีวิตแล้วก็พบว่าเธอหายไปจนพวกคนว่าพวกคนปอบอะไรอยู่สักอย่าง ผู้หญิงกับฉันจะหนีออกไปด้วยกัน พร้อมหยิบมีดด้วยกัน แล้วทำไม้หมาป่า เด็กผู้หญิงก็ตบมือให้ผู้หญิงคนนั้นที่ใส่ชุดกิโมโนละ ก็เลยตบมือให้ที่เป็นผู้ใหญ่ และหมาทั้งตัวก็กลัวแต่ว่าผู้หญิงก็จับมันไปในมือ และบีบคอมันบีบคอข้างหลังบีบคอข้างหน้าใช่ไหมพ่อใช่ไหม ใช่ไหม
ข้าวฟ่างจะเป็นอะไรกับชุดกิโมโนมากเลยข้าวฟ่างอะชอบชุดกิโมโน
ผู้หญิงคนนั้นชอบชิกิโนชอบชุดกิโมโนมาก ซื้อในประเทศญี่ปุ่น ก็เปลี่ยนใจถอดชุดกิโมโนออก และตัดสินใจเอาชุดธรรมดามาใส่แทน ให้เหมือนกับมนุษย์ เมื่อเธอก็
เขาเป็นผีญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ใช่ เขาเป็นผู้หญิง ผมสีดำยาวๆ
<laughs>
เธอเป็นผิวมนุษย์ เธอก็มีเล็บ ที่สั้นและไม่มีมีด เธอใจดีเวลาเด็กๆมาเธอก็จะแจกขนมหวาน เวลาหมาทุกตัวเดินมาเธอก็จะบีบคอ ด้วยการเอามีดตัดคอหมาให้ตาย และไม่มีหมามากัดอีกแล้ว ใช่ไหมพ่อ ใช่ไหม
ใช่
เขาใจดีนะเขาเลี้ยงเด็กๆแต่หมาเขาไม่เลี้ยงไงเขาจะจัดการหมาให้ รู้ไหมเนี่ย
จบหรือยังเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
แล้วก็
<laughs>
ผู้หญิงคนนั้น ก็เลยถอดหน้ากากออก
อืม
เป็นคุณแม่ที่มาจัดการหมาให้ แล้วก็เลยกอดกันแล้วคุณแม่ก็ปล่อยผมให้มันยาวลง และเลยเอาโบใส่ให้ พร้อมเอายางสองอันวางไว้บน
จบแล้วเหรอ
ชั้นวางของ ไม่อย่าเพิ่งยังไม่จบ พวกเขาก็เลยนอนหลับ
แล้วก็จบ happy ending
ไม่ใช่แล้วก็มีสาวคนหนึ่ง นะที่
พอแล้ว happy ending
ไม่ใช่แล้วก็มีเด็กสาวมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ผมสั้นๆและผมเหมือนหมวย เธอ ยิ้มให้แล้วฟันสีดำแต่เธอไม่มีหน้าไม่มีจมูกผิวก็ขาวเป็นผีชุดกิโมโน ใส่ชุดกิโมโนมา แล้วเวลาเธอจะร้องให้ทุกเมืองให้ทุกคนสนใจ เตือนมาทุกคนก็จะกังวลกลัวละ ทุกคนก็จะหนีเมื่อเดินล่อเมื่อเดินหลอกพวกคนก็จะกลายเป็นเหมือนเธอใช่ไหมพ่อ
หมดแล้ว10 นาทีแล้ว
แล้วเธอก็เลยตายด้วยเสียชีวิตที่ทหาร
จบจบ
มากรุบคลุมเธอและเธอได้ทรมานอยู่ในกระทะทองแดงและเธอก็ได้เสียชีวิตไป ในตลอดกาลละ
จบ
แล้วพวกเขาก็มีอิสระละแล้วตื่นขึ้นมาผมยกมือเย่เย่ชโยชโย จะจบแล้วนะคะทุกคนแค่นี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมาชมคลิปกันใหม่แล้วค่อยมาติดตามกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งงุ้งเงงงเมื่อกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดรูปเราเข้า TikTok ด้วยนะคะ